เฮ้ย
I be that young rapping dude,
เมื่อกี้ผมล้างไอ้ นี่ได้ด้วย ทุกคนเห็นป่ะครับเมื่อกี้
might just trap with you.
ลอง replay
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
แบบเชื่อทุกคน
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black.
มา
I'm the party type, and it's on tonight. I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
ง งงแดกเจ๊อ้อย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่baswinX2 Channel นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเล่นเอเลนดอร์ป่านะครับผมซึ่งเป็นตัวที่โคตรโหดโคตรอันตราย ได้ข่าวว่าจะ nerf อีกแล้ว เก่งไม่เท่าไหร่เลยยังไม่ถึง 3 เดือนเลย nerf อีกแล้ว เหมือนม้าครับวอขาดอ่ะ เก่งยังไม่ถึง 2-3 อาทิตย์เลยโดน nerf อีกแล้วเล่นกำลังจะมันอยู่เลยอ่ะผมเป็นคนที่ชอบเล่นม้ามากนะแบบ nerf เพื่อมึงให้มันเก่งสักเดือน2 เดือนไม่ได้หรือไงวะ GM จะ nerf ทำเหี้ยอะไรวะอ๋อโทษทีครับ ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ การตั้งค่าเนี่ยสำคัญนะครับผมจะเป็นเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุดนะครับจังหวะใน teamfight เนี่ยมันก็จะไปตีเลือดน้อยสุดนะครับเอาไว้ลาดนั่นเองนะครับใกล้สุดก็ได้นะอันนี้ไม่ผิดเหมือนกันแต่ว่ามันจะลาดยากนะครับ ต้นเกมเนี่ยผมจะฟาร์มที่ blue buff ก่อนนะจริงๆเราจะไปฟาร์มแดงจบบนก็ได้นะครับแต่ผมเลือกที่จะฟาร์ม blue แล้วก็ไปจบล่างนะครับ อยู่ที่การเดินเกมของแต่ละคนแต่ผมแนะนำให้ฟาร์ม blue แล้วจบเลน carry นะครับไปกด carry ฝั่งตรงข้ามนะครับประมาณนี้เลย ใครที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอ 20 ไลค์ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับช่องใหม่ผมเองนะผมbaswinX2 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ จริงๆแท็กกลางก็ได้นะไม่แท็กก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้ mage ฝั่งตรงข้ามมันแหลมมาไงผมก็เลยต้องไปช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับ เนี่ยเห็นป่ะพอเราไปกดได้ปุ๊บ mage เราเติมไวกว่าแล้ว mage มันเนี่ยน่าจะกลับไปเติมเลือดอยู่นะครับเราก็กลับมาฟาร์มพบ มึงจะพูดรัวหาพ่อมึงหรือมึงพูดช้าๆก็ได้ไอสัตว์ ไม่มีใครแย่งมึงพูดหรอก ขอไปทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ลิ้นมันอาจจะรัวเกินนะ เทนจะเอาวะเทนจะเอาวะ ตักยกเป้าโอ้ดูตีโคตรแรงโคตรรัว เอาตีผักกลับไปเรียบร้อยหัวแตก มีใครยังไม่รู้ skill เอเลนดอร์ป่ะครับ มือใหม่อาจจะไม่รู้เดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆให้ฟังนะครับผม เดี๋ยวรอ skill มาก่อน skill 1พุ่งไปปุ๊บแล้วกดตี2แล้วกดตีธรรมดาแล้วก็พุ่งกลับแล้วกดตีธรรมดานะครับเกมนี้ผมจะขึ้นรองเท้าการ CC เพราะว่าฝั่งตรงข้าม CC ค่อนข้างเยอะนะครับเอาไว้การ CC นั่นแหละ ตรงตัวเลยรองเท้าการ CC ก็เพื่อการ CC นะครับ จะขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเวทก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำ นะครับถ้าเป็นมือใหม่นะไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เล่นเป็นรองเท้ากัน CC ดีกว่านะครับหรืออาจจะเป็นรองเท้าตีไวก็ได้แต่รองเท้าตีไวมัน nerf ไงผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตายโอ้โหตีโคตรเร็วโคตรรัว ผมว่ามันน่าเล่นนะเอเลนดอร์ป่า patch เนี้ย สวยโอ้มีไอ้นี่ผมเล่นง่ายเลยว่ะเลเตอร์อะ ชิวชาดอะ คือมันจับแล้วผมยิงอะ โคตร combo เลยครับพี่ เวทได้ก็มาเวทเลยนะครับฝั่งเราก็น่าจะโดนเวทไปแล้วเหมือนกันอ้อยมันน่าจะไปเอาแล้วนะว่าผมมาแช่ล่างนานเกินนะครับ แต่ เราแช่ล่างอ่ะฝั่งตรงข้ามมันก็จะ fight นะ <laughs> มันก็เป็นข้อดีของทีมเรานะครับที่เราอยู่เยอะแล้วมาฝั่งข้างล่างมันก็เรียก fight ตลอดนะครับคือคนเยอะก็ได้เปรียบเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แล้วตอนไหนมึงจะอธิบาย skill เนี่ยครับพี่ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นทารอนก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็นไอ้ธนูชิ้นใหญ่ครับ มันจะได้ฟาร์มไวแล้วก็เอาพวกแท้งลงง่ายๆแล้วยิ่งฝั่งตรงข้ามเป็นเทนเนี่ยเราจะตีมันได้ตายได้เร็วขึ้นนะครับเพราะมันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดไงไอ้ทารอนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย ใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ <coughs> รู้สึกคันคอ มีใครในพุ่มหรือเปล่าเอ้ยสวยแล้ว สวยแล้วโอ้โหบาสวินมันทำอะไรของมันวะมันทำอารมณ์มันทำอะไรวะมันจะเอาหน้าไปเช็คเพื่ออะไรวะสวยแล้วกู โอ้โหผมตายนี่เพื่อนลำบากเลยอ่ะ โอ้อีเจอ้อยมันมาด้วยสวยยิงฟรียิงฟรีอีปอด โอ้โหอ้อยมันผิวจัดอ่ะ โอ้โหอ้อย4 คิว เชี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมขออนุญาตตึงเลย เอาจริงแล้ว skill 2เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยผีเสื้อรอบตัวนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นความเสียหายเวทนะครับเวลาใช้ skill ของเอเลนดอร์เนี่ย พยายามกดตีธรรมดา skill 1กดตีธรรมดาแล้วกลับแล้วกดตีธรรมดานะครับมันจะตีเร็วขึ้นนะครับอันนี้ทุกคนพอเข้าใจไหมจากมันตีทีเดียวอ่ะถ้าเราใช้ skill อ่ะมันจะเป็นการตี2รอบนะครับกลับอีกทีนึงมันก็จะเป็นการตี2รอบเห็น stack ป่ะ ทุกคนอาจจะ มือใหม่เนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะครับแต่ลองเล่นดูลองใช้ skill ดูมันจะเข้าใจได้ง่าย นะครับ แต่ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นรองเท้า เกาะรองเท้าเจาะเวทนะว่าเจาะเวทแผ่นนี้มัน buff มาด้วย นะครับส่วนใหญ่เนี่ยพวกระดับ top เขาจะเล่นกันนะครับแต่ว่ามือใหม่ผมแนะนำให้เป็นรองเท้ากันซีซีก่อนนะครับผมว่ามันน่าจะเหมาะกว่า แต่ผมก็เคยลองเล่นแล้วล่ะครับผมว่าผมไม่ค่อยเหมาะว่ะรองเท้ากันซีซีผมว่าเวลาเล่นแล้วผมมั่นใจกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ผมล้างไอ้นี่ได้ด้วยทุกคนเห็นปะครับเมื่อกี้ ลอง replay กลับดู คือผมไม่ได้ตั้งใจจะขัดนะเว้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า skill 2ผมมันขัดไอสลิงของอ้อยได้อะเมื่อกี้มันจะพุ่งมาแล้ว แต่ผมกด skill 2แล้วมัน cancel ไอ skill สลิงของอ้อยได้อะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะขัดนะแต่แบบเหมือนมันฟลุกยังไงก็ไม่รู้อ่ะเหมือนเกมนี้มันเป็นเกมของผมอะครับ ประมาณนั้นเลยนะ และถามว่ารองเท้าเจาะเวทเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอะไร เจาะเวท ทำให้ skill ของเอเลนดอร์มันแรงขึ้นนะครับ skill 2แล้วก็ ulti จะเป็นการสร้างความเสียหายเป็นเวท นะครับแล้วก็มันจะช่วยให้เราฟาร์มเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ จังหวะที่เรากดตีเนี่ยมันจะมี stack เห็นป่ะ stack ตรงไอ้ creep อะพอเราตีรอบที่3มันก็จะเป็นการระเบิด stack แล้วมัน จะทำให้การโจมตีธรรมดาเนี่ยมันเป็นเวทนะครับอันนี้ทุกคนเผื่ออันนี้ยังไม่รู้นะเผื่อคนยังไม่รู้นะครับ เนี่ยพยายามกด skill 1มาปุ๊บแล้วกดตีธรรมดาแล้วก็กลับร่างเงาแล้วก็กด มึงจะรัวหาพ่อมึงเหรอ combo ก็จะประมาณนี้ผมทำให้ดู กับผีเสื้อแล้วกด ulti เรียบร้อย คือฝั่งตรงข้ามยังไม่ทันตั้งตัวหัวแตก มาเดี๋ยว เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ยิงฟรีไป ยิงฟรีอีปอด แต่ระยะของเรนดอร์มันค่อนข้างใกล้นะครับจะต่างจาก carry ตัวอื่นนะครับ เรียบร้อยสวยเพื่อนสวยขอบคุณเอนโซที่เป็นผู้เสียสละเนี่ย เอนโซบอกกูจะเข้าไปฆ่ามึงจะล้านกูหาพ่อมึงเหรอ กดได้ชิวๆอยู่แล้ว ตอนนี้ของดำแล้วไงคือของนำยังไงก็ได้นะครับ คือฝั่งตรงข้ามมา5ตัวเนี่ยผมก็ ตายเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ตัวเรามันไม่ได้แบบจะเก่งอะไรขนาดนั้นนะ สวยเพื่อน ตายเฮ้ยโอ้โห สวยแล้ว ทำอะไรมั่วซั่วอีกแล้ววะ เอเลนดอร์ <laughs> เอเลนดอร์กูมั่วซั่วจัดอะเมื่อกี้โอ้โห ผมก็จะเอาทั้งคนทั้ง creep ไงเมื่อกี้สรุปไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ยเอเลนดอร์ไม่ใช่เอเลนดอร์อเลสเตอร์กำหมัด มันน่าจะด่าพ่อผมในใจแล้ว เราขอโทษได้ไหมล่ะเพื่อน ขอฟาร์มก่อนเลย ตอนนี้เรายังมีน้ำแข็งอยู่นะครับผมจะหาช็อตแบบโชว์คนดูสักช็อตสองช็อตนะครับเพื่อเป็นการตัดไฮไลท์นะ
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ผมแนะนำมือใหม่นะเวลากด skill เนี่ยอย่าซกลกซนลนเสงเหล่งนะครับพยายามกดให้มันเป็นจังหวะนะถ้าเรากดมั่วซั่วเนี่ยมันจะทำให้เราดูเหมือนเล่นไม่เป็นนะครับฝั่งตรงข้ามมันจะรู้ตัวนะว่าเราเล่นไม่เป็นแล้วมันจะมาฆ่าเรารัวๆนะครับ พยายามไปฝึกในโหมดธรรมดาก่อนนะ ตายเรียบร้อยโหผมโคตรแรงอ่ะตอนเนี้ย ไม่กลับดีกว่าเหี้ยเสี่ยงไปว่ะ เรียบร้อยสวย เห็นนะ รอเล่นกับเพื่อนเอาก็ได้นะครับจริงๆเอเลนดอร์มันก็เป็นตัวที่เล่นกับเพื่อนแล้วมันจะเก่งนะครับคนเดียวมันไม่ค่อยเก่งนะว่าตัวแก้มันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยครับหาจังหวะฟาร์มเอาพวกมังกรพวกคองอะไรพวกนี้ให้เพื่อนนะครับมันจะทำให้เราเกิดได้ง่ายขึ้นแล้วก็จบบ้านได้ไวขึ้นนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยถ้ารีบจบได้ก็ควรรีบจบเลยนะครับเอเลนดอร์มันไม่ใช่ hard carry แบบพวก เจ๊อ้อยบางปูมันมาแล้ว มาทำไมให้อายบ้านนะละนวลน้อง <laughs> มันจะโหนมาเพื่ออะไรวะ คือของผมนำแล้วไงมันเอาผมยากอ่ะผมบอกได้แค่นี้แหละ เจ๊อ้อยมันพลาดแล้ว ยิงฟรีอีปอด สวยเพื่อนเอนโซโลมคนนี้มันเอาว่ะมันเอาว่ะ สเต็ปโคตรดีเอาแล้วว้าหาพ่อเธอหรือเรียบร้อย <laughs> มันคิดว่ามันจะรอดนะมันวาร์ปในป้อมอ่ะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดไม่เคยฟังอ่ะ โทษทีว่ะเพื่อน จบได้รีบจบเลย เสียเวลา รอกลับผีเสื้อกลับแบบงงๆเฮ้ย ทำไมมันอันติใส่หินวะเมื่อกี้ผมกะจะอันติผลักคายาไปนะเว้ยแต่มันอันติเข้าตรงเนี้ย มันก็ไม่โดนไง สามทางก่อนเลยเอาชัวร์เน้นชัวร์ ผมต้องกดแข่งไปว่ะถึงจะใช้ธนูฟาร์มได้ ไม่ใช่ธนูฟาร์มธนูยิงไกล อาจจะคล้ายๆกันนิดนึงนะธนูฟาร์มกับธนูยิงไกล ผมชอบนะเล่นเอเลนดอร์แล้วขึ้นธนูยิงไกลอ่ะมันค่อนข้าง
จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
มันยืดหยุ่นดีอ่ะ เอาเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ระยะมันค่อนข้างใกล้อยู่แล้วนะครับเราออกธนูยิงไกลมาเพื่อทำให้มันยิงได้ไกลขึ้นนะครับ โคตรโกงอ่ะถ้าได้ไอเทมชิ้นเนี้ยผมบอกเลย ซอยรัวๆ
สิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
ยังไม่มีตัวหลุดมาเลยวะผมกะจะคอมโบให้คนดูสักชุดนะถ้ามันเข้ามา พระเอกมาแล้ว รอนิดนึงรอนิดนึง นี่ขนาดผมมีรองเท้ากันซีซีนะเว้ย ยังสตันนานขนาดนี้ถ้าผมไม่ได้ขึ้นรองเท้ากันซีซีอ่ะไม่อยากคิดสภาพ น่าจะโดนสตันเป็นชั่วโมงอ่ะดูทรงแล้ว ตีฟรีไปตีฟรีไปเรามีแข็ง งงงงงเด็กเจ๊อ้อยงงเด็ก โอ้โหนะดูนะผมจะกดธนูยิงไกลให้ดูระยะมันเดี๋ยวดูรอดูเนี่ยโคตรไกลอ่ะคือยังไม่ถึงระยะป้อมอ่ะดูดิ ยิงฟรีอีสปอร์ตขึ้นมาเพื่อตีป้อมโดยเฉพาะนะครับ <laughs> การเล่นเอเลนดอร์ในตำแหน่งของ jungle หรือว่าตำแหน่งป่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆการเดินเกมมันก็ไม่ได้ fix นะว่าเกมนี้เราเดินแบบนี้ อีกเกมหนึ่งเราก็จะเดินแบบนี้เป๊ะๆเลยแบบเดียวกันเลยมันไม่ใช่นะครับ แต่ละเกมเราเจอทีมที่ไม่เหมือนกันผู้เล่นที่ต่างกันนะครับบางทีเราอาจจะเจอทีมเกมนี้ผมเจอทีมดีนะอันนี้ยอมรับเลย แล้วฝั่งตรงข้ามก็ดูมึนๆนิดนึงนะครับ มันก็เลยทำให้เราเล่นง่ายในเกมนี้ และถ้าสมมติว่ากดอีกเกมนึงถ้าเราไปเจออีกทีมที่ไม่เข้ามาเวทป่าเรา แล้วเราจะทำยังไงดี มันก็อยู่ที่การฝึกฝนของแต่ละคนนะครับ ยิ่งฝึกเยอะก็ยิ่งเก่งเยอะนะครับ ใช่ป่าวะ มันฟังดูแปลกๆป่ะ เก่งเยอะ ก็นั่นแหละครับ มันอยู่ที่ การที่เราฝึกฝนมากกว่า นะครับ ก็เวลาดูคลิปก็ดูเป็นแนวทางไป แล้วก็ลองไปเล่นๆดูนะครับว่าเราควรจะเล่นไปในทางไหนนะครับ ก็ลองฝึกเล่นเยอะๆนะครับ ต่อให้เราจะดูคลิปคนเก่งๆเนี่ย ต่อให้ถ้าเราไม่ฝึกเลยมันก็ไม่เก่งนะครับ ผมอยากจะฝากไว้นะสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับ ถ้ามีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ